สวัสดีครับก็ เดี๋ยว เราเดินทางกลับกรุงเทพกัน พอดีเอารถออกมา run-in นะครับผมตอนนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบโลแล้วเดี๋ยวกลับไปน่าจะได้เปลี่ยนพอดีแหละ ตอนนี้เราก็อยู่แถวเออเต็นติน นครปฐมกับลาดลีนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องกัน นี่ผมวิ่งมาจากลาดลีแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ไปเขาดาวไหนดีอ่ะไม่รู้จะไปเขาดาวไหนเลย ไม่ก็นอนอยู่บ้าน ก็ วันนี้ก็อะไรอะ รันอินครบหมดแล้ว ครบแล้วนะครบระยะแล้ว เดี๋ยวต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน ว่าเดี๋ยวเราจะไป ขับรถเล่นกันต่อนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี จริงๆก็อยากไปหลายที่มากเลย แต่ว่าติดว่ารถแม่ง run-in อยู่แม่งใช้ความเร็วเยอะไม่ได้ไง ก็เลยแบบโอ้ ออกมาวิ่งให้แม่งพ้น run-in ไปก่อน ถึงเวลาจะจะได้ซัดอะไรนะจะได้สบายใจหน่อยไม่ต้องมานั่งขับอยู่ เก้าสิบร้อย กว่าจะถึงครับเมื่อยมือก่อน อันนี้เราก็อยู่กับกล้อง Insta เอ้ยไม่ใช่ดิ กล้อง ดี เจ ไอ นะครับ Osmo Action ห้า Pro นะ แล้วก็ การเชื่อมต่อไมค์ก็ใช้เป็นไมค์ทูนะครับแล้วก็ต่อ ลาวเลียอีกทีนึงลาวเลียของโหลดนะครับ แต่ว่าเปิดโหมด เป็นไฮไว้เลยนะครับ น่าจะเก็บเสียงรอบๆบรรยากาศ น่าจะครบครันอ่ะ น่าจะครบอ่ะเก็บเสียงน่าจะครบเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันอีกทีนะครับ ก็ กล้องผมตั้งไว้เป็นเอ่อ โฟร์ เค หกสิบเฟรมนะครับ แล้วก็เป็นโหมด D-Log M นะครับแล้วก็เปิดโหมดเกลี่ยสีไว้ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมผมก็ เพิ่งย้ายมาจาก GoPro ก็ เออยังตั้งค่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันแถวบ้านนะครับ เหลือสี่ขีดน่าจะเหลือน่าจะพอน่าจะเหลือเฟือ น่าจะกลับถึงบ้านได้ อันนี้เราอยู่เซ็นทรัลละ น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนถึงบ้านนะครับผมก็ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ